มีจากกองมีกองควบคุมไฟฟ้านะครับไฟฟ้าไฮดรอลิกแล้วก็ระบบเครื่องยนต์
ครับ
แล้วก็เป็น ไอตัวนั่นอีกตัวนึงนะครับเป็นเหมือนกองควบคุมที่บอก โดยมานี่หลอกเครื่องยนต์ในระบบเครื่องยนต์ลูกค้าโอเคป่ะครับ เดี๋ยวผมมาเปิดในระบบเครื่องยนต์อีกที่หนึ่ง ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ อ่านส่วนในระบบเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ตัว หนึ่งร้อยสามสิบห้าแรงนะครับเป็นแบบ
อ้าดหมอแบดไหม เป็นแต่บ่มีเงินเปลี่ยนที่พอกู
<laughs> ผมอยากครับไม่ได้เปลี่ยนง่ายครับดูแล
คือว่าจะมีเงินเปลี่ยนใช่
นะครับในระบบเครื่องยนต์นะครับจะเป็นกรองอากาศแบบแห้งนะครับอย่างที่เขาก็จะมีตัวแจ้งเตือนกรองอากาศอุดตันนะครับเครื่องยนต์เป็นแบบ direct injection นะครับเป็น turbo charger นะครับ intercooler ต่อไปก็จะเป็นคอมแอร์ในระบบของเครื่องยนต์มันก็จะเหมือนเครื่องยนต์แทรกเตอร์คูโบต้าทั่วไป
ครับ
นะครับที่เขาแต่ว่ามีกำลังแรงมาเพิ่มขึ้นมาแต่เป็นเทอร์โบแล้วก็เป็นอินเตอร์คูลเลอร์เท่านั้นที่ในการดูแลแล้วก็เป็นกล่องนะครับ คราวนี้เมื่อใดที่มีการโชว์หรือว่าความผิดปกติของตัวเครื่องยนต์เสียงผิดปกติอย่างต่างๆให้แจ้งที่ศูนย์นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวไอ โปรแกรมที่เขามา test
ครับ
ถึงมา test กล่องนะครับเหมือนกับมันจะใส่เหมือนตอนนี้ใส่เหมือนรถไอ้ใหญ่ทั่วไป นะครับใส่รถใหญ่ที่เป็นรถปิกอัพที่เขาใส่กล่องในการตรวจนะครับ การบำรุงรักษานะครับกระโดยมากก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับคือการดูแลรักษาก็คือเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันตามระยะนะครับซึ่งอยู่ในตารางเขาก็จะแจ้งนะครับว่ามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน
เออนี่ตัวตั้ง
ก็จะเป็นกองฟิวจะอยู่จุดนี้นะครับ เป็นปั๊มเป็นไฮลิกนะครับ
นี่ฟิวฟิวกอกฟิวใหญ่อยู่ไส
ครับผม อันนี้เป็นนี่ครับตัวนี้เป็นฟิวเมนใหญ่ครับตัวฟิวเมนย่อยจะอยู่ด้านด้านด้านไอตัวได้คอนโซลนะครับอยู่ในแบตเตอรี่นะครับก็
อ๋อ
รูปแบบของการรับประกันเหมือนกันเป็นแบตแห่งครับ
แห้งแห้งวะ ครับครับ
อ่า
ปิดเลยล่ะ
มันจะเป็นเหมือนในนี้แหละครับที่เป็นตัวไฮดรอลิกที่ใส่ในเรื่องของ ตัวจับอันนี้เป็นไซจับจับไอ สัญญาณที่ผมบอกว่าเมื่อใดที่ล้อที่เขากดตัวนั้นแล้วเมื่อใดได้ล้อเลี้ยวเกินสี่สิบห้าองศาอันนี้จะเป็นเหมือนสายไฟที่จับจับจับเส้นเซอร์จับมันนะครับว่าองศามันได้ไปนะครับ นะครับอันแรกผมจะไปแนะนำเกี่ยวกับระบบพวกหน้าปัดเนาะ แสดงผลหน้าปัดนะครับอันนี้เป็นแบบดิจิตอลนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับเป็นไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของผู้ใต้แล้วอันนี้ตัวไฟหน้านะครับอันนี้ก็เป็นไฟเตือนนะครับพวกไอ้เกี่ยวกับระบบไอ้ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวตัวนี้เตือนเดี๋ยวจะแนะนำแล้วก็ตัวนี้เป็น พี ดี โอ
ครับ
นะครับก็เหมือนอันนี้รอบเครื่องยนต์
ครับ
นะครับอันนี้น้ำมัน
ครับ
ระดับน้ำมันนะครับอันนี้อุณหภูมิความร้อน
ครับ
นะครับก็เหมือนกันตัวเหมือนเดิม
ครับ
โอเค แต่ต่อมานะครับอ่าตัวนี้ที่เป็นอ่าตัวนี้เป็นตัว
สองเผา
อ่าสองเผาครับ อันนี้เป็นเลี้ยววงแคบ
กูเขากดได้เขาปรับได้สี่ชั่วโมงนี่
อ่าจะมีปรับได้ครับพวกนี้เป็นมันจะเป็นอันนี้ผมแนะนำก็คือเป็นไฟเตือน
ครับ
เตือนมาถึงว่าเวลาเขาใส่ปุ๊บมันจะเตือนขึ้นมาตอนนี้เขากำลังใส่ตัวนี้อยู่นะใส่เลี้ยววงแคบอยู่นะใส่อ่า
อืม
four wheel อยู่นะใส่ในอันนี้คือเป็นระบบการเตือนแผงหน้าปัด
ครับ
นะครับ อ่าอย่างที่ไฟกระพริบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่นี่ก็คือตอนนี้เขายกยกอุปกรณ์หรือว่ายกหางขึ้นสุดผมใส่คำว่าหางนะครับเนาะ
ครับครับ
ยกหางขึ้นสุดนะครับ อ่าตัวนี้เป็นตัวดาบ
ครับ
อ่าดาบเวลาเขาใส่นะครับมันจะโชว์ขึ้นนะครับ
ดาบนี่แม่นหยัง
ดาบก็คืออ่าระบบควบอ่าควบคุมอัตโนมัติ
ขยายผลนะ ความลึก ความลึก ของทางไถ
อ่า ถามว่าความลึกนะบอมันมันก็บอเชิงว่าเป็นความลึกนะครับมันเป็นเหมือนอัตโนมัติที่เรื่องของการควบคุมอุปกรณ์เวลามันลง
ครับ
แล้วเกิดการไปชนตรงชนต่อหรือว่าชนอุปกรณ์ที่แข็งนะครับ
อ่า มันจะมันจะ
มันจะขึ้นมันจะ
ขึ้นเอง
ขึ้นเอง
เข้าใจครับ
อ่าที่มีระบบนี้มันจะมีเฉพาะรุ่น M M ใหญ่ๆเหตุผลเพราะว่า
ครับ
M เนื่องจากกำลังแรงม้ามันสูงเวลาเขาอ่าผ่านไปกอต่อกอยังนะสิครับมันสามารถที่จะผ่านเนี่ยแตกได้จังซี่นะครับเขาเลยมีระบบพวกนี้เขามา
ครับ
save เรื่องของอุปกรณ์เฮา
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็จะเป็นดาบนะครับก็จะตัวถัดมาก็เป็น อ่าตัว ความเอียงอันนี้พวกอันนี้ยังระบบเฮายังไม่ใส่นะครับ
ยังมาใส่
อ่าอันตัวนี้เบรกมือ
ครับผม
ก็คือตัวนี้นะครับขึ้นลงเบรกมือ
ครับผม โอเค
ครับผม ตัวนี้กรองอากาศอุดตัน
ครับผม
นะครับกรณีมันจะมีกรองอากาศพวกนี้ครับเกิด
ต่อไปตัวนี้ชั่วกับมันตันแล้ว
แม่นตันแล้วแต่
ครับ อันนี้มีแต่กองแห่งกันปะ
อ่าตัวนี้เป็นกรองแห้งตัวนี้ไฟแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับก็เหมือนกันกับรถทั่วไปที่ว่าสตาร์ทติดต้องดับลงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้ความร้อน
ครับผม
แผงหน้าปัดตัวนี้ก็จะแสดงเรื่องของความเร็ว อ่าตัวนี้ก็คือ ชั่วโมงการใช้งานอันแรกก็คือเรื่องระบบ safety อันนี้จะมี safety ที่สองจุด
ครับ
อ่า safety สองจุดมีจุดใดแน่หนึ่งครับอันนี้คันเหยียบลงให้
ครับเออ
ถ้าบุอยู่ในตำแหน่ง N จะจะสตาร์ทติด
ครับ
สองขั้นขั้นควบคุม พี ที โอ
ครับผม
อันนี้ก็เปิดปิด พี ที โอ ครับ
มีมีสองรอบ มีสองอย่างกันปะ
อ่า แม่นครับมีอ่ารอบของมันจะไอจะแต่ว่าตัวนี้เป็นใช้ใช้ในการเปิดปิดก่อนส่วนรอบจะเป็นการตั้งของ
ครับ
พี ที โอ อีกต่างหากนะครับ
อืมครับเขาก็
รอบอ่าเครื่องยนต์ถ้าลูกค้าเร่งอ่าตั้งไว้ซ้ำนี่เนาะครึ่งนึงสิเหยียบคันเร่งจนจำสุดก็ได้ความเร็วจะได้รอบความเร็วจะได้ซ้ำแค่ครึ่งนึงนะครับ
ครับ โอ้ครับอันนี้เป็นไปไว้สูตรพี่
อ่า
มันหอด
อ่าสมมติ อ่า เอาตั้งไว้ซ้ำนี่เอาเดี๋ยวเหยียบคันเร่งไปครับ
ครับ เออครับ
ในซ้ำนี่เนาะเนาะอย่างที่ว่ามาคุยก็ถ้าอยากเขาเต็มแม็กก็คือใส่เต็มแม็กนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าในส่วนของคันเร่ง
ครับผมตัวนี้
ตัว อันนี้คือตั้ง
อืมอืม
ตั้งรอบนะครับ
ครับ
ตั้งรอบว่าอยากได้เท่าไหร่มวลในข้อรอบของเล่มอันนี้คือบายตัวบายสปีดว่าเมื่อเขา
ครับ ครับ
ตอบสนองให้เร็วขึ้นนะครับ
ครับผมตัวนี้
อ่าตัวที่ถัดมาอีกอ๋อถัดมาอีกตัวตัวนี้นะครับตัวบนนั่นก็คือตัวนี้ครับใส่ในเรื่องของตัวใส่ four wheel สองเผาขับเคลื่อนสองเผาคือตัวนี้
โอ้ตัวนี้เนาะ
อ่าสองเผา
ตัวนี้สองพ่อเนาะ
ครับผมสองเผา
โอ้มาที่อะไรสิอาจจะเป็นล็อกล้อให้ซอยเวลาติด
น่าจะเป็นอ่าล็อกกันฟี่
ล็อกกันพี่เนาะ
แมนล็อกกันฟี่นะ
เพราะมันมีแนวเหยียบมันวะ
มีแต่ล็อกกันฟี่หลังครับ
โอ้ครับโอ้ครับครับ
แล้วก็ ตัวล่างก็จะเป็นการความลึกนะครับ
อืม
อ่าตัวดาบมันเปิด auto ใส่ดาบนะครับตัวนี้
อ๋อครับครับแต่มันเป็นยกหางอยู่
อ่าแล้วก็ถัดไปแล้วก็เป็น blind speed ไอตัวบนก็คือ four wheel เนาะตัวล่างเป็น blind speed ตัวนี้
เออ
บาย
by speed
ไอตัว บน
by by speed นี่เป็นหยังฮะ
ก็คือวงเลี้ยวแคบแคบวงเลี้ยวนะครับ
โอ้เขาจะใส่วงเล็บแค่เขากดตัวนี้เออมันก็
อ่า คราวนี้มันจะมันจะทำงานต่อเมื่อไอ้
กด
ล้อหน้าสี่สิบห้าองศาก่อน
ครับ
ถ้าถ้าถ้าล้อหน้าบ่ถึงสี่สิบห้าไอ้กดตัวนี้ก็ยังบ่ทำงาน
โอ้ครับครับ
แต่ว่าเขากดไว้เมื่อไรที่ล้อหน้าเกิดเลี้ยวเอียงจนสี่สิบห้าองศาตัวนั้นอ่ะเมื่อนั้นไอ้ blind speed ทำงานคือล้อมันจะหมุนที่แตกต่างกันนะครับความแตกต่างของล้อเนาะ
ครับอ๋อครับครับ ตัวนี้
ก็จะเป็น ซี เอส ตัวนั้นก็จะเป็นโหมดที่ใส่โหมดรักษาระดับไอ้ตัว พี ที โอ
โอ้ครับ ตัวนี้ไฟตา
อ่าไฟหนาครับจุดไฟหนาไฟไฟนี้
ไฟ ตัวตัวตัวนี้ไฟเขาเปิดไฟหน้าแล้ววะ
อันนี้เปิด
เออ
เปิดไฟหนามันครับแต่นี่นี่น่าจะเป็นไฟเนี่ย
เออแต่ตัวนี้จะเป็นไฟเสริม อ๋อครับครับ
ไอตัวไอตัวอันหนาอยู่ตัวเกียงนี่ครับ
ครับแต่ว่าเนี้ยมันคือตัวนี้ได้ที่นี่
อ่า มาตัวตัวนี้ตัวนี้คือ
เต้ากับไต
อ่าเต้ากระต่ายนี่ก็คือการขึ้นของหางนะครับขึ้นเลี้ยวขึ้นซ่าแมนครับขึ้น้เลี้ยวขึ้นซ่าของหางถ้าเขาปรับกลาง
โอ้ให้มันเร็วโอ ครับครับ ตอบตอบสนอง
อ่าตอบสนองขึ้นเร็วครับ
ครับผม
หมายถึงว่าเขายกนะครับอันนี้ตอบสนองคือการยกนะครับเท้าตั้งสูงสุดก็คือยกขึ้นเร็วขึ้น
ครับผม อ่า
ลงเร็วขึ้นเร็วลงเร็วตั้งกลางก็ผ่อนลงนะครับผ่อนความเร็วลง
ครับผม อืมอืมเบิ่งเบิ่งว่าเขาใส่รถอยู่เกียร์ไหนเห็นปะ
ครับผม
ความเร็วเนาะครับ
ครับ
มันก็
อันนี้คืออันที่สองถัดมานี่ก็คือระดับ
เนี่ย
ระดับคือเขาต้องการให้หางมันสูงหรือต่ำระดับใดนะครับคือตั้งสมมติเขาตั้งกลางก็คือหางมันจะหางมันจะขึ้นได้แค่ครึ่งนึง
อืม ครับครับ
นะครับแล้วก็จะลงนะครับอันนี้คือตั้งตั้งการขึ้นความสูงไอ้ตัวนี้เปิดไส้ตัวนี่นะครับดาบ
อืม
ดาบ control ดาบ control ก็คือเปิดไส้
ครับ
อันนี้ให้ตอบสนองซ่า
อืม
ดาบ control หมายถึงว่าอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับว่าเวลาเขาตั้งนะครับมันจะเป็นทั้งซี่นะครับเขาบอกว่าแต่ว่าเขาให้ไส้ร่วมกัน
เออ
เวลามันเจอดินแข็งนะครับเขาตั้งไว้เวลาเจอดินแข็งมันก็มันก็จะรักษาระดับดินแข็งได้
ครับผม
แต่พอเจอดินอ่อนปุ๊บมันจะลงเองแล้วคราวนี้ เมื่อเวลามันไปชนต่อปุ๊บเขาอยากให้มันขึ้นซ่าหรือขึ้นเร็วบางที่ชนต่อตึกตรงไหนมันอยู่สักพักนึงมันจะขึ้นจังสิเหมือนเหมือนเหมือนไอ้ถ้าเป็นรุ่นของเขามันจะมีคันโยกคู่กันแม่นไหมครับ
อัตโนมัติ
อ่าอัตโนมัตินะครับคันโยกคู่กันคันโยกหางอันนึงอ่ะใส่คันนี้โยกหางอันนึงใส่ตั้งปรับตั้งไว้
ครับผม
เขาอยากให้มันตอบสนองเร็วเขาก็ตั้งตั้งไว้สูง
ครับ โอเค
ตอบสนองปานกลางก็ตั้งกลางแล้วก็ตอบสนองอันนี้หมุนเอาครับ
ตัวนี้เป็นปะ เออตัวนี้ตัวนี้เห็นปะ
อันนี้ตอบสนองซ่า
เออเออ
อันนี้ตอบสนองเร็วครับ
ครับผมโอเค
ครับ
ตัวนี้
อ่าตัวนี้เป็นการเปิดไส้ครับเปิดไส้ดาบ
เออ
นะครับปกติถ้าเป็นของรุ่น เอ็ม มันเขาจะต้องไปถอดถอดถอดยุคก้นอ่ะถอดเล็กยุคก้นอ่ะ ถอดยุคอุปกรณ์สามจุดไหมครับ
เออเออ
ก่อนที่ใส่ดาบนะครับอ่าเสร็จแล้วเขาก็มาตั้งคันโยกอยู่ข้างๆกับคันโยกไอ้หางนะ
อ่าอ่า ครับ
เออเนี่ยอันตาเนี่ยเปิดไส้อยู่นี่เลยครับ อันนี้เปิดไส้ดาบนะครับอันนี้อันนี้ปรับตั้งไอ้การตอบสนองเนาะอันนี้เปิดไส้
เออ ครับ เปิดใส่ตัวยกหางนี่
อ่า นะครับอันนี้ปิดอันนี้เปิดนะครับอันนี้ปิดเปิดในในเรื่องของดาบก็คืออันแรกถ้าเฮาบ่ใส่เขาก็ปิดไว้ตัวนี้ปุ๊บเฮาสิตั้งตัวนี้ตอบสนองเร็วซ่ามันจะบ่มีมันจะบ่มีผล้
โอ ตัวนี้ต้องเปิด
ยังบ่มีผลอ่าเขาต้องเปิดก่อน
อ่า ครับ
พอเปิดปุ๊บแล้วเขาก็มาตั้งว่าเอ๊ะอยากให้มันตอบสนองเร็วถ้าตอบสนองเร็วบางทีเจอดินแข็งมันก็ขึ้นจึ๊ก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 พยายามขึ้น
เออ ครับ
ถ้าให้ตอบสนองปานกลางก็ให้มันติดหนักๆก่อนมันจะให้มันจังให้มันขึ้น
อ่าฮะ
ถ้าตอบสนองไอ้ซ่าก็คือมันต้องติดนะจนแบบอ่าอาจจะแบบผ่านอยู่แล้วเออมันจังขึ้นจังสิครับจังเป็นออโต้เป็นการตอบสนองเออเป็นการตั้งการตอบสนองการขึ้นของมันนะครับแบบอัตโนมัติที่เขาไม่ต้องยกขั้นโยกโยกไอ้หางขึ้นนะครับ
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นการยกอ่ายกหางนะครับยกอุปกรณ์ยกหางเนาะ
ครับ
อ่ามันจะควบคู่กันกับตัวนี้
อืม
ตัวนี้จะเป็นการยกหางเหมือนกันแต่มันยกสามารถปรับตั้งระดับได้อันนี้คืออันนี้ว่างตามสุดอันนี้ยกแค่เครื่องเดียว
อ่า ครับ
จังสินะครับ
อืมอืม
อันนี้แค่ยกอันนี้ยกสูงสุดจังสินะครับแต่ส่วนตัวนี้นะครับ
ครับ
แต่ส่วนตัวนี้ถ้าพี่กด ปุดกุนปุ่มปุ่มบนหางมันจะขึ้นสูงสุดเลย จะบ่มีระยะอย่างไรก็คือขึ้นยกขึ้นจืดเลย
โอ้ ครับ
ส่วนว่างลงก็คือพี่กดปุ่มใต้ปุ๊บมันจะว่างลงเลยปื๊ดสุดเลย
โอ้โอ้ครับครับครับ
ควบคู่กัน
ครับตัวนี้ดิ
อ่า อ่า
ตัวล็อกซื่อๆดิ
ตัวนี้ล็อกตัวนี้ล็อกซื้อครับตัวนี้
โอ้ครับครับ
ปรับล็อก
สูตรสูตรของเราคือ
อ่าสุดมาล็อกซื้อครับ
โอ้ครับครับเข้าใจแล้ว
อ่า คราวนี้ถ้าพี่สมมุติว่าพี่อ่ายกขึ้นพี่สิไถทำนี่ตลอดเนาะ
อ่า
สมมุติว่าเขาไถทำนี่โอ้ไถหางไถพอดีแล้วถ้ากดปุ๊บมันยกขึ้นสูงสุด
พอดหัวงานก็ยกเอง
อ่าไอ้กดกดตัวนี้ครับ
ครับ
สมมุติอ่าพี่เขาตั้งไว้ระดับหานี่โอ้ไถพอดีแล้วบ่ลึกเกินไปบ่ตื้นเกินไปเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วถ้าเขากดตัวนี้ปุ๊บหางจะยกขึ้นสูงสุดเลยกับหัวงานเสร็จกดว่างปุ๊บมันจะกดลงมันจะมาว่างอยู่ในระดับหา
ครับ ครับผม
ให้พี่โอเค อ่าส่วนตัวนี้
ตัวตัวนี้
เป็นการเปลี่ยนเกียร์
อืม
บวกลบนะครับเปลี่ยนเกียร์มันเกียร์ออโต้อะบวกลบ
ยุคนี้ก็ได้ยุคนี้ก็ได้
สองอ่าสองจุดครับ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันครับถูกต้อง
เดินหน้าอันนี้อันนี้อันนี้เป็นโล่
อ่า low ครับ
เออเดินหน้าทางหลังนี่นี่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวแล้ว
คันนี้เวลาสีเขา low คือรถต้องหยุดนิ่งและต้องกดคาดครับคาดอยู่นี้
อ๋อครับ
นะครับคาดอยู่นี้
ครับ
คาดอยู่นี้แล้วก็คาดอยู่นี้นะครับเนาะ
ครับ
ก็คือเขากดตัวนี้ก็ได้เพื่อเขา low high นะครับหรือเหยียบคาดก็ได้แต่ว่าขอให้รถหยุดนิ่งในเรื่องของการเขา
ครับ อ่าพอพอเขาโล่
low high อ่าครับผมแต่ส่วนเกียร์ก็คือสามารถปรับได้เลย
ครับ
นะครับก็คือกดนี่ก็ได้กดนั่นก็ได้อันเดียวกันครับ
ครับ
ก็นี่นะครับส่วนตัวนี้อยู่ขาตัวนี้นะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นตัว อ่าปรับอัตราการตกของหางก็คือโมเมนต์ตกของหางนะครับคือล็อกเลย
อืม
ถ้าเอามาดังนี้คือว่างหางมาลงอ่ะว่าไงล็อกเลยครับ
ครับ
เหมือนกับถ้าถ้าเป็นรุ่น เอ็ม เขาจะเป็นเหมือนปรับอัตราการตก
อืม
แต่ตัวนี้มันบ่ปรับคือปรับมาเขาไปปรับอยู่ตัวปุ่มเนาะ
ครับ
แต่ตัวเนี้ยคือถ้าพี่ไปกดไปฝั่งนึงก็คือว่างหางบ่ลงเลยนะครับเป็นการ
ครับ
ล็อกหางบ่ให้ลงหรือว่าเปิดเปิดเพื่อใส่อุปกรณ์หางนะว่าขึ้นลงนะครับ
ครับ
โอเค ส่วนด้านข้างนะครับ จะเป็นปุ่มตัวนี้นะครับโมเมนอันนี้โมเมนโฟวินเด้ออันนี้เป็น พี ที โอ
เนาะ
B อยู่อยู่ดึงขึ้นรอบ พัน ครับ
ครับ
B ดึงขึ้นรอบ พัน กด A ก็คือรอบอ่าห้าร้อยสี่สิบ
โอ้ครับตัวอยู่นี่อยู่อยู่นี่ห้าร้อยสี่สิบ
ครับผม
ครับ
ก็คืออันนั้นก็เปิดใส่ อันนี้เป็นระบบแอร์เครื่องเสียงธรรมดา
อันนี้อันนี้อันนี้เขาอันนี้คือกันปกติรถเขาเนาะ
อ่าคือปกติรถเท่า
ครับเข้าใจอยู่ ครับ
นะครับ ก็โดยโดยโดยประมาณนี้ คันนี้ด้านหลังเวลาเขาถอยหลังมาต่ออุปกรณ์นะครับเขาจะมีปุ่มกดเพื่อเอาอุปกรณ์ขึ้นหางก็คืออย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่าลงระยะตามเขาใส่นะครับเวลาเขาใส่
โอ้มันทำงานได้ตลอดแม่นปะ
ครับทำงานได้อ่าเมื่อเราเมื่อเขาสตาร์ทเครื่องยนต์
ครับผม
นะครับซ้ายขวาได้ครับ เวลาเขาไปอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ครับ
ก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็นตัวนี้
ครับผม
นะครับในการปรับระยะของหาง
ครับครับครับ
นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวจุดต่ออุปกรณ์ไฮดรอลิกภายนอกนะครับ อ่านะครับ